คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงครับอ่ะเราก็มาอยู่กับอาแปะนะครับหรือว่าเกม Caishen Wins นั่นเองนะครับเกมลูกรักของเรานั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็ก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะครับกลุ่มวัฒนธรรมก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับอ่ะกลุ่มวัฒนธรรมก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองครับทุกคนนะคือเวลาในการเล่นเกมนะใครได้ใครเสียอะไรยังไงก็จะมาส่งกันในกลุ่มนะครับเพื่อจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคเทคนิคกันนั่นเองนะครับทุกคนนะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ในใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนนะสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับอ่ะเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับอ่ะโอเคครับทุกคนมาเราก็อยู่ที่หน้าเกมกันเลยครับมีทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทไอ้สามพัน บาทนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อยอ่ะก็ขอจัดซื้อเลยกันนะครับแบบแปดสิบบาทนั่นเองนะครับเออซื้อไปห้าร้อยครับทุกคนมาครับกดตัวคูณก่อนนะครับนะผมบอกไปทุกคลิปแล้วนะครับว่าให้กดตัวคูณก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยไปกดด้านบนนะครับเอาไงดีมาด้านบนต่อครับไม่กำลังคิดอยู่ว่าจะกดสิบสองคูณสิบหกหรือว่าแบบไหนมันมีหลายแบบนะคนมันมีวิธีกดหลายหลายอย่างอ่ะเออหลายหลายหลายเทคนิคมากทุกคนบอกให้อืมตกดำไปครับอ่ะไม่เป็นไรครับมีอยู่อีกสองพันห้าแบบยี่สิบซื้อไปก็หนึ่งพันไปเลยครับเดี๋ยวหาว่าตกดำอีกผมซื้อให้หมดเลยนะครับพันห้านะ <laughs> หาว่าตกดำอีกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนทุกคนว่าจะตกดำไหมมันมีได้มีเสียทุกคนแบบมันก็เป็นแบบนี้แหละนะเออเกมแบบนี้มันเราต้องมานั่งเสี่ยงเห็นไหมนั่งเสี่ยงดวงอย่างนี้ทุกคนนะเออตกดำไปอีกแล้วว่ะ <laughs> บางทีมันก็ได้คนบางทีมันก็ไม่ได้มันก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาในการเล่นด้วยไงทุกคนเอออย่างที่บอกไปนะครับนะมาเล่นในช่วงเวลาวันไทม์นะครับอ่ะผมขอซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะครับทุกคนแบบสามสิบนะครับเพราะมันเหลืออยู่แค่พันห้าเลยนะทุกคนมันเหลืออยู่พันห้าผมก็เลยอ่ะขอวัดให้หมดเลยแล้วกัน วัดไปครับวัดกับอาแปะไปเลยครับสงสัยต้องมีไฟอยู่ตั้งนิดสักหน่อยแล้วแหละอย่างนี้ตกดำสองรอบเนี่ย ผมมั่นใจทุกคนรอบนี้ต้องมันได้มันให้ครับผมมั่นใจ มันตกดำไปตั้งสองรอบเลยอ่ะเออ ยังไงรอบนี้มันก็ให้กดให้ถึงสิบหกไปเลยครับ โอเค มาด้านบนกันต่อครับทุกคน สวยไปต่อเลยครับ โอ้ เออ ไปครับ นี่ตกดำอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> อาแปะ นะหาว่าตกดำอีกก็แข็งเกินไปแล้วแหละ โอ้โหแปะเข้าปีใหม่แล้วก็ ให้ให้บ้างก็ดีนะครับ มาครับทุกคน ไปกันเลยครับยี่สิบคนสิบหกนะครับจริงๆเราจะไปต่อได้นะแต่ผม พอดีกว่าครับไม่รวบเกินไปแต่นี่ก็รวบนะครับ กลัวตกหลุมดำนี่คือไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เบาไป เบาไปครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่จ่ายเลย โอ้ย โอเคครับสวยด้วยปัดใจจริงจับจริงครับทุกคน เออสวยเปลี่ยนเป็น Y ครับ K กับประทัดไหลอยู่ Q สวยพันแปดสิบ แล้วก็ไม่มีอะไรให้ต่อนะครับ เก็บไปก่อนครับทุกคนนิดๆหน่อยๆนะครับ สวย เออ ไปครับ สองแปดแปดอืม ขอให้ได้ทุนคืนก่อนก็ยังดีนะครับเฮ้ยทุกคนมีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะ ฟรีไหมฟรีอือหือไม่ลง อีกเจ็ดรอบครับทุกคน อุ้ยประทัดแถวสองไม่ลงว่ะ ห้ารอบ เฮ้ยขอทุนคืนหน่อยเออสองร้อยสี่สิบไป ขอทุนคืนหน่อยครับให้ได้สามพันก็ยังดีแล้วนะครับ สวย คิว เออไหลไป แล้วก็ สวยครับ อืม อ่ะอีกอ๋อรอบสุดท้ายครับทุกคน อู้แปดร้อยหกสิบสี่ครับ เป็นอันจบนะ แปดร้อยสี่ครับ ก็จบไปแล้วครับทุกคนยี่สิบคูณสิบหกนะครับได้มา สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ก็ถือว่าได้กำไร แล้วนะครับได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับ อ่ะ แปดสี่สิบก็ซื้อสองพันไปครับ อ่ะ มาวัดอีกกันอีกสักนิดสักหน่อยครับทุกคน เราต้องการ กำไรสักนิดสักหน่อยครับ เอาจริงๆก็ ควรได้นะกำไรพันหนึ่งอ่ะ เออ นะ แต่ผมต้องการอีกไง มันโลภไงครับทุกคน ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ นะ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โอ้ย เป็นไงล่ะ ส่งดำไปที่ นี่ไง โลภมาก เออ กดไปก่อน เฮ้ย เหนื่อย อ่ะ ซื้อให้หมดเลยแล้วกัน สองพัน จบจบไปครับทุกคน ได้คือได้ครับ ไม่ได้ก็ คือเสียทุกคน แค่นั้นแหละ นะ อ๋อ มา สุดท้ายได้แหละรอบเนี้ย เพราะมันก็หมดแล้วนะทุกคน เหลือแค่ห้าบาทเอง ตกดำอีกก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นนะครับทุกคน ไว้รอบต่อไปอีกนะครับ แต่ก็มาลุ้นกันก่อนทุกคนว่าจะได้ไหมนะ ไหวไป คูณสิบหกไปเลย เออ ไปต่อครับ เหมือนเดิมครับทุกคน กดเหมือนเดิมเลย ไปครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนๆผมก็จะกดตัวคูณก่อนนะทุกคน ถือเป็นเทคนิค ในการกดนั่นเองนะ ไปต่อครับ เฮ้ย โอเค มา รอบนี้เราเอามาด้านล่างให้ได้ยี่สิบบ้างนะครับทุกคน ตัวคูณ อ่ะ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ รอบนี้ สิบหกคูณยี่สิบ นะครับ สลับกันบ้าง รอบก่อนหน้านี้ ยี่สิบคูณสิบหก <laughs> ก็ได้ สี่พัน กว่าบาทนะครับ รอบนี้มาดูครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ เจครับ เออ สิบมา สี่ร้อยสี่สิบ โอ้ย สองพันสองร้อยสี่สิบ ทุกคน เออ ไหลไปเอ เออ เอาดีครับ เอาดีครับ สอง สามพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้ว ได้ทุนคืนแล้วก็กำไรนะครับ นี่กำไรเน้นๆเลยนะครับ รอบนี้ เหลืออีก สิบสอง รอบครับทุกคน ลุ้นกันไปเลยครับ จะได้กำไรสักเท่าไหร่กัน สี่ร้อยแปดสิบ เออ สิบแถวแรกหน่อย สิบแถวแรกว่าไง แต่เคไหลอยู่นะ โอ้ยทุกคน พันหก แปะนอนมาไหม โอ้โหนึกว่าแปะนอนจะมานะครับ
สามพันสองร้อยแปดสิบครับ ไปกันต่อครับทุกคนอีกสิบรอบ ว่าวไปหนึ่งครับ ประทัดมาครับพันแปดต่อด้วย K ไปสวยเลยไปครับเปลี่ยนเป็น Y แล้วก็สิบไหลอยู่ เออ Q ไหลอยู่ครับ A ก็ไหลอยู่ครับ มานี่ครับรัวๆไปสวย ต่อด้วยอะไรเอ่ย มีไหมอืมไม่มีต่อให้แล้วนะครับ ดูครับทุกคนได้มาหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบครับ แตะหลักหมื่นแล้วนะครับตอนนี้จะถึงสองหมื่นแล้วนะ จะถึงไหมทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน อีกสองร้อยนะครับทุกคนอีกสองร้อยจะได้โอ้โหได้มาหกร้อยครับ เออแตะสองหมื่นแล้วไป ไปครับอีกสามรอบ A มาครับ J ไหลกับ A ครับ สวยแล้วก็อืม ต่อเลยหกสิบไป มาครับอีกสองรอบสุดท้าย เบาไปแล้วครับ ประทัดมาอยู่ครับทุกคนต่อด้วย K ไป A แถวแรกว่าไงเอ่ย A แถวแรกว่าไงเอ่ย โอ้โหชิงครับชิงมาครับ A ว่าไง A ยังไม่ลงนะ โอ้โห ก็ยังไม่ลงอยู่ดีนะครับทุกคน อ่ะสุดท้ายครับรอบสุดท้ายว่าไง โอ้โหสามพันสองครับ เฮ้ยเข้าฟรีในฟรีทุกคน เอาดีครับรอบสุดท้ายเข้าฟรีเฉย ได้มาสามพันสองครับทุกคน แล้วก็ต่ออีกแปดรอบครับโอ้โหมันจะดวงดีอะไรขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เลยนะ อืม ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคนแต่ไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้นะครับอืม อย่างที่บอกไปนะมาเล่นในช่วงของเวลา bonus time นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ นะบอกแล้วครับมาเล่นในช่วงเวลา bonus time มันก็นี่นะครับโอกาสที่จะได้มันเยอะมากนะครับทุกคน แต่ก็มันมีได้มีเสียนะครับก็จำเอาไว้ด้วยนะครับของแบบนี้นะ จบไปครับทุกคน สรุปครับได้มาทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับทุกคนรับกำไรไปแบบเน้นๆนะครับเต็ม เต็มเต็มเลย ทุน สามพัน นะครับกำไรอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันสี่ร้อย ทุกคน สองพันสี่ร้อย อ่ะกำไรเอาอะไรอีกล่ะครับ เออนะเข้ากลุ่มรถไทม์นะครับสนใจก็ลิงก์ในใต้คลิปได้เลยนะครับนะสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับนะ อ่ะเดี๋ยว รอบนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอรอบ bonus time รอบต่อไปนะครับหรือว่า คลิปต่อไปเกมต่อไปนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ อ่าช่องที่สองนะครับช่อง ไรอันคิง วี สอง เองนะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับค่าย E อ่าค่าย พี พี นะครับใครชอบค่าย พี พี ก็ไปดูช่องสองได้ ใครที่ชอบชอบค่าย พี จี ก็มาดูช่องแรกได้นะครับ ทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ